สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่สองอย่างนะคะ หนูขอเอิ้นว่าสองอย่างก็ได้ค่ะพี่น้อง ก็คือป่นปลาทูกับไข่ต้มนะคะพี่น้อง มื้อนี้ป่นปลาทูของหนูเอาแค่เท่าที่มีในบ้านเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้ไปตลาดเลยค่ะ หลังจากที่เมื่อกลับมาจากเฝ้าเจ้านายเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะมีกระเทียมเนาะค่ะพี่น้อง แล้วมื้อนี้บักพริกหนูก็ใส่บักพริกป่นเอาเนาะค่ะ เหตุผลที่ใส่แต่กระเทียมค่ะ หอมแดงบ่มีค่ะพี่น้อง แล้วก็กระเทียมนี่หนูเอาไปต้มก่อนนะคะ ต้มใส่กับปลาทูค่ะ ให้มันสุกค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้คั่วนะคะพี่น้อง แล้วก็ลวกผักหลายๆค่ะ มาเบิ่งกันค่ะพี่น้องว่าผักเฮาสิมีอีหยังแหน่ค่ะพี่น้อง ผักนี่บ่ได้ซื้อได้หาค่ะ เก็บเอาแถวรอบบ้านนะคะพี่น้อง นะคะ เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆค่ะพี่น้อง ค่ะ บ่เป็นการเสียเวลาค่ะพี่น้อง มาค่ะ เฮามาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ เว้าผิดเว้าถูกเด้อพี่น้อง คลิปนี้บ่ตัดต่อเด้อค่ะ เว้าจั่งใดก็ลงจั่งซั้นเลยค่ะพี่น้อง เอาละ พริกป่นใส่ลงไปค่ะ สีเผ็ดๆเลยค่ะ เปิดไฟจักหน่อยนึงค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมที่เราต้มไปกับปลาทูค่ะ โขลกลงไปค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่ปลาทูค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป ผู้ใดมีบักเขือเทศ มักบักเขือเทศก็ใส่ลงไปนำเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ตำไปเรื่อยๆค่ะ ให้มันเนียนค่ะพี่น้อง เคล็ดลับของการตำป่นที่แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง ตำจนกว่ามันสิเนียนค่ะ สำหรับคนที่มักคือหนูเนาะค่ะ แต่เพื่อนๆบางคนอาจจะมักแบบเป็นชิ้นเนาะค่ะพี่น้อง ก็มักไผมักมันค่ะ พี่น้อง เมนูกับข้าวยามเช้านี่หนูเทิงเฮ็ดเทิงฟ้าวค่ะ เพราะว่าชั่วโมงเร่งด่วนมากๆเลยค่ะ เพราะว่ากว่าสิได้มาเฮ็ดกับข้าวเช้านี่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดสิได้กินได้อยาก โอ้ย ก็ต่อกับข้าวกลางเว็นต่อ หนูก็เลยฟ้าวเนี่ยค่ะพี่น้อง แล้วมื้อนี้ก็เว้าเหมือนกระซิบกระซาบนี่ เว้าแฮงบ่ได้ค่ะ เพิ่นอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวสิว่าหนูตะโกนหยัง สิว่าอีกละนะคะพี่น้อง เฮาเฮ็ดงานมีเจ้ามีนายก็ลำบากแน่จั่งซี้ล่ะค่ะ เอาละค่ะ พอตำเนียนละค่ะพี่น้อง มื้อนี้ใส่แต่กระเทียมเนาะค่ะ กระเทียมต้มใส่กับน้ำปลาร้า แล้วก็บักพริกป่นแค่นั้นค่ะ เราก็ใส่ชูรสลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าที่เฮาต้มป่นค่ะ คนๆ เนี่ยจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ลงไป ป่นกินกับข้าวเหนียวนะคะพี่น้อง หนูก็สิบ่เฮ็ดใสปานใดค่ะ ก็สิเฮ็ดพอข้นๆ โอเตาะนะคะพี่น้อง หน่อยๆ แซ่บๆ ค่ะว่า แล้วก็เติมน้ำปลาร้า เอ้ย เติมน้ำปลา บ่ผิด เพราะว่าน้ำปลาร้าหนูฮู้อยู่แล้วค่ะว่ามันบ่นัว เพราะว่าหนูใส่ปลาร้าบ่หลาย เกรงใจเจ้านายเพิ่น ย้านเพิ่นเหม็นปลาร้าเนาะค่ะ แล้วก็ผู้ใดมักบักนาวก็บีบใส่ได้เลยเด้อค่ะพี่น้อง ปิดท้ายด้วยผักชี ซอยลงไปเลยค่ะ เอาละค่ะ แป๊บนึงค่ะพี่น้อง ซอยลงไปเลย สดๆ เลยค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบบ่มีตัดต่อ บ่มีหยังเลยค่ะ เป็นธรรมชาติ เป็นบ้านๆ คือหนูว่านี่แหละค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ป่นปลาทูนะคะพี่น้อง ผู้ใดมักใสกว่านี้ก็เติมน้ำไปอีก หรือผู้ใดมักข้นส่ำหนูก็เอาส่ำนี้ก็พอค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ มาค่ะ ทีนี้เดี๋ยวหนูสิมาแต่งข้าวสู่กินว่าผักหนูมีอีหยังแน่จ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ ป่นปลาทูข้นๆ กินกับผักหลายๆ ค่ะพี่น้อง แล้วก็ไข่ต้มนะคะ นี่ค่ะ ป่นปลาทูหนูค่ะพี่น้อง หนูใส่แค่สองอย่างนะคะ มื้อนี้พี่น้อง ก็คือกระเทียมกับพริกป่นค่ะ พริกผงนะคะพี่น้อง เพราะว่าของขาดแคลนนะคะ ปกติหนูจะใส่หอมแดงใส่หยังนำเนาะค่ะ พริกสด แต่ว่าบ่มีเนาะค่ะ เฮาก็เอามาดัดแปลงใส่แต่กระเทียมกับพริกผงเอาค่ะ ปรากฏว่าแซ่บค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ป่นข้นๆ ตำเนียนๆ เนาะค่ะ ผู้ใดมักเปรี้ยวแหน่จักหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้อง บีบบักนาวลงไปค่ะ แซ่บ โรยด้วยผักชีค่ะ นี่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ แต่เจริญอาหารมากเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนผักค่ะพี่น้อง หนูสิมารีวิวผักให้มันคักๆ เบิ่งค่ะ อันนี้คือยอดกระถินค่ะพี่น้อง อ่อนๆ ม้วนได้ทั้งก้านทั้งหยังเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ผักหอมลวกค่ะ ผักหอมแดงลวกค่ะ ไข่ต้มค่ะพี่น้อง แล้วก็ดอกแคลวกค่ะ อันนี้คือส้มผักกุ่มค่ะพี่น้อง ป้าละคั่นไว้ละค่ะ คั่นไว้มันหลายนะคะ กินได้หลายมื้ออยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ยอดอ่อนๆ ค่ะ เอามาม้วนกับป่นนะคะพี่น้อง แล้วก็มีข้าวเหนียวอยู่ด้วยจ้า หนูบ่ได้ให้เบิ่ง นี่ค่ะ ข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง ติ๊กหน่อย กล่องข้าวหน่อยค่ะแม่ค่ะพี่น้อง เมนูป่นนี่ข้าวเหนียวส่ำนี่สิอิ่มบ่น้อค่ะพี่น้อง เอาเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ นะคะพี่น้อง ตอนแรกหนูคิดว่าสิบ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งเด้ค่ะ แต่ว่าอยากให้พี่น้องเห็นว่าเฮามีอีหยังในบ้าน เฮาสามารถดัดแปลงได้ค่ะ บ่ต้องครบเครื่องค่ะพี่น้อง ก็แซ่บคือกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นการเฮ็ดป่นง่ายๆ นะคะพี่น้อง เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วจนฮอดมื้อนี้ค่ะ ยังฮักกันเหนียวแน่น ยังมาเว้ามาคุยมาพูดมานัวกันอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ มีโอกาสนะคะพี่น้อง มาพบปะเจอกันบ้างก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่า หนูเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯนะ บ่มีเวลาค่ะพี่น้องช่วงนี้เนาะค่ะ หลังจากกลับมาจากเฝ้าเจ้านายจากโรงพยาบาลแล้ว งานยุ่งกว่าเก่าค่ะ เพราะผู้เฒ่าเพิ่นช่วยเหลือตัวเองบ่ค่อยได้เนาะค่ะ การกินข้าวกินน้ำเฮาต้องป้อนต้องเบิ่งอาบน้ำอาบท่าค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เบิ่งเพิ่นไปซ้ำเพิ่นมีชีวิตอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็เลี้ยงหนูมาตั้งแต่น้อยคือกันค่ะ ตั้งแต่อายุ 14 เนาะค่ะพี่น้อง จนตอนนี้ 40 ค่ะพี่น้อง อยู่กับเพิ่นมาหนูก็เลยฮักคือแม่คือหยังนี่ล่ะค่ะ ก็เบิ่งลาวไปเนาะค่ะ ส่วนถ้าสิถามว่าเงินเดือนเท่าใดเนาะค่ะพี่น้อง หนูฮู้ว่าพี่น้องสิถาม บ่หลายดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ด้วยใจฮักค่ะเนาะค่ะ เฮาไปอยู่หม่องอื่นหรือไปเปิดร้านเปิดหยัง เฮาก็สิได้หลายกว่านี้อยู่ แต่ว่าเฮาก็อยู่เบิ่งเพิ่นไป จนกว่าเพิ่นสิบ่มีชีวิตอยู่นะคะพี่น้อง ก็คือสิ้นสุดค่ะพี่น้อง <laughs> เอาละค่ะ เพราะว่าพี่น้องเคยถามมาอยู่ในเพจว่าเฮ็ดอีหยังจั่งใดจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง หนูก็ถ้าผู้ใดฟังฮอดจบท้ายคลิปก็สิฮู้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ถ้ามื้อใดมีเวลา หนูก็สิมาไลฟ์สดหรือว่ามานั่งเว้าพูดคุยกันเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เว้าหลายพี่น้องสิรำคาญ ให้ได้เว้ากันยาวสิล่ะค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวกับป่นด้วยกันค่ะ แซ่บๆ จ้า สีสันหน้าตาค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งคักๆ ใกล้ๆ เลยค่ะ